สวัสดีครับ ผมโชคดีศรีนครนะครับ เป็นศิลปินนักร้องนะครับซึ่งมีผลงานตอนนี้อยู่ใน YouTube คือผลงานเพลงเอ่อเธอเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนเธอ เร็วๆนี้ปีใหม่นะครับพบกับอัลบั้มใหม่ล่าสุด
ครับ ครับ
ผลงานเพลงฟ้าสางนางหาย
ครับ
การประพันธ์โดยอาจารย์ศักดิ์ปากน้ำ
เป็นแนวไหนครับคุณพี่โชค
เอาเป็นแนวลูกทุ่งเศร้าๆครับ
เศร้าๆปีใหม่ก็ยังเศร้า
เศร้าเลยครับเศร้ามาก เศร้าตลอดครับ
โอ้
ก็ วันนี้ก็มาเป็น
ครับ
โปรดิวเซอร์
โอ
กับภาพยนตร์เรื่อง
้
จี พี เอส กด
โอ้โหได้เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
ตาย ครับ
เป็นแนวไหนครับภาพยนตร์เรื่องนี้
หนังเรื่องนี้เป็นแนวอ่าเป็นแนวนะครับแนวตลก
ครับ
comedy
ครับ
รับรองครับสนุก
แล้วตัวพี่โชคดีเล่นเป็น
อ่าผมเล่นเป็นในทีมวงหมอลำ
ใครครับ ครับ
ครับ สนุก
character คือใคร
ครับ character คือเอ่อเป็น เป็นสมาชิกในวงหมอลำ
อ๋อ
ครับ ซึ่งสนุกสนานอยู่ในวงหมอลำซึ่งจะต้องไปเจอเหตุการณ์ต่างๆนานา
ครับ โอ้โห
ซึ่งเรื่องนี้รับรองครับสนุก สนุกสนานแน่นอน
แล้วอำนวยการสร้างโดยใครครับ
อำนวยการสร้างโดยอาจารย์มานิตมกแก้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ พิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลง
โอ
ชัยภูมิ้
ครับ
อาภากรภาพยนตร์
ครับ
ครับก็ฝากคุณด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
จี พี เอส กดผิดปิดตายนะครับดาราเราก็มากมายครับ
ครับ อาทิเช่น
อาทิเช่นนะครับคำมอดพรขุนเดช
ครับ
ครับเป็นตัวเต็งเลยนะครับ
โอ้
สุดยอดนะครับเอาดารานักร้อง
มีใครบ้างครับ พี่โชคแนะนำเลยครับ
แล้วตาม แล้วตามติดด้วยปู
ปรีชา
ปูพิชาครับน้องพ้ลอย
โอ ครับ นางเอกใหม่เหรอฮะ
นางเอกใหม่ครับน้องบอลลูน
โอ้นางเอกใหม่ น้องบอลลูนด้วย
ครับกระเทยไทยบ้าน
ครับ
แล้วก็โอ้เดี๋ยวผมว่าดูในหนังดีกว่า
เอ่อ อุบไว้ก่อนอืม
อุบไว้ก่อนครับอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ประมาณนั้น อืมครับ
ขาดไม่ได้ครับ ยาวดีศรีเมืองเลย
โอ้
คู่ขวัญคู่ขวัญ
พอจะเกริ่นนำเรื่องให้ฟังได้ไหมนิดๆหน่อย
เอ่อหนังเรื่องนี้จะเป็นการ จี พี เอส เนี่ยก็หมายถึงเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราต้องใช้
ๆครับ
จี พี เอส อยู่นะครับเนาะนำทางไปนู่นไปนี่
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มันพาหลงตลอด
ครับ
ไม่เคยจะพาเราไปตรงทางแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย
ครับ
มันมันพาทีมคณะหมอลำเนี่ย ไปหลงอยู่ในป่าไปหลง้
โอ
อยู่ในวัดไปเจอผีเจอนู่นนี่
ครับ
มันก็เลยเป็นความสนุก
สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนหัวเราะกันแบบไม่หวัดไม่ไหว
ครับ คาดว่าจะลงจอเดือนไหนครับ
อ่าตรุษจีนครับ
ตรุษจีนแน่นอนนะครับ
ตรุษจีนแน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ
ครับ
จี พี เอส กด
ครับ
ปิดตายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่โชคครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย